สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร ดำเนินโครงการ ส่งเสริมกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ชุมชนท่องเที่ยว ด้วยแนวคิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE กิจกรรมที่หนึ่ง ค้นหาผู้จัดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ แชมป์ ผลิตภัณฑ์เด่น และการทดสอบโปรแกรมท่องเที่ยว กิจกรรมที่สอง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE โดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการครั้งนี้คือ เพื่อสนับสนุนการจัดทำโปรแกรมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ Decentralized Hands on Program Exhibition หรือ D-HOPE ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน และเพื่อเป็นการรองรับการบริการนักท่องเที่ยวได้ ตลอดจนมีการประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการชุมชน และชุมชนท่องเที่ยวเป้าหมาย ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไป โดยได้จัดสรรให้อำเภอกระทุ่มแบนดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ โดยกำหนดชุมชนเป้าหมายเป็นบ้านโรงปูน หมู่ที่สอง ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งบ้านโรงปูนนั้นเดิมเป็นชุมชนที่อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงแตก โดยมีประชาชนล่องเรือลงมาตั้งรกรากตามชายฝั่งแม่น้ำท่าจีนก่อนถึงปากอ่าวไทย ต่อมาได้แพร่กระจายไปอาศัยอยู่ตามลำคลองย่อยๆ ที่เชื่อมกับแม่น้ำท่าจีน จึงทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทั้งสวนมะพร้าว สวนผลไม้ สวนไม้ดอกไม้ประดับ สวนกล้วยไม้หลากหลายชนิด ตลอดจนอาชีพค้าขายที่นำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาต่อยอดให้เกิดมูลค่าเพิ่ม นอกจากนี้ชุมชนบ้านโรงปูนยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจคือ วัดดอนไก่ดี ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลตลาดกระทุ่มแบน ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับชุมชน รวมไปถึงวัดท่าไม้ ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียง และเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดสมุทรสาคร ด้วยความน่าสนใจในวิถีชีวิต และภูมิปัญญาของคนในชุมชนบ้านโรงปูน จึงนำไปสู่การจัดทำแผนที่เส้นทางการท่องเที่ยว D-HOPE จำนวน สิบ จุดฐานเรียนรู้ จาก สิบ แชมป์ผู้ประกอบการ จุดที่หนึ่ง บุษบาร้อยรัก โดยมีผู้ประกอบการคือนายพัฒนศักดิ์เชื้ออ่ำ มีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อคน เป็นกิจกรรมเรียนรู้การร้อยพวงมาลัยจากส่วนต่างๆของดอกกล้วยไม้ โดยมีระยะเวลาในการทำกิจกรรมจำนวน หนึ่ง ชั่วโมง จุดที่สอง กัปตันฟาร์ม โดยมีผู้ประกอบการคือนายธนวิน เลิศธนวงศ์ทวี มีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคน ซึ่งเป็นกิจกรรมเรียนรู้การสอนปลูกและเก็บผักไฮโดรโปนิก มีระยะเวลาในการทำกิจกรรมจำนวน หนึ่ง ชั่วโมง จุดที่สาม น้ำช่อดอกมะพร้าวสูตรโบราณ โดยมีผู้ประกอบการคือนางสาววันเพ็ญกุยสาคร มีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อคน ซึ่งเป็นกิจกรรมสาธิตวิธีการเก็บน้ำช่อดอกมะพร้าว สาธิตการขึ้นปาดช่อดอกมะพร้าว ตลอดจนวิธีการต้มน้ำช่อดอกมะพร้าวสูตรโบราณ ซึ่งมีระยะเวลาในการทำกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที จุดที่สี่ กะหรี่ปั๊บร้อยร้าน ผู้ประกอบการคือนางสมพรโกยทอง มีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคน โดยมีกิจกรรมเรียนรู้การทำแป้งและผัดไส้ ตลอดจนการสาธิตการปั้นและการทอดกะหรี่ปั๊บ ซึ่งมีระยะเวลาในการทำกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมง จุดที่ห้า ไข่ในสวน ผู้ประกอบการคือนางสาวเดือนเพ็ญแซ่ไหล มีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อคน โดยเป็นกิจกรรมเรียนรู้การทำลูกตีนเป็ด ใส่เคราฤาษีและเฟิร์นข้าหลวง ซึ่งมีระยะเวลาในการทำกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมง จุดที่หก หลงสวน ผู้ประกอบการคือนางสาวหนึ่งฤทัยผู้ทอง มีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน โดยเป็นกิจกรรมแนะนำสวนผลไม้ ห่อละมุดยักษ์และห่อฝรั่ง ตลอดจนสอนการเก็บผลไม้และแปรรูปผลไม้บรรจุกล่อง ซึ่งมีระยะเวลาในการทำกิจกรรม หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที จุดที่เจ็ด บ้านฟ้าเคียงดิน ผู้ประกอบการคือนางสาววรินทรพัฒน์ผู้ทอง มีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน ซึ่งเป็นกิจกรรมสาธิตการทำยำมะม่วงสูตรโบราณ และสาธิตการทำเมี่ยงปลาทับทิม ซึ่งมีระยะเวลาในการทำกิจกรรม หนึ่ง ชั่วโมง จุดที่ แปด หัวใจล้านดวง ผู้ประกอบการคือนายพงสุธีผู้ทอง มีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน โดยมีกิจกรรมคือแนะนำวิธีการปลูกต้นหัวใจหรือต้นหน้าวัว ตลอดจนสาธิตการปลูกและการตัดดอกหน้าวัว มีระยะเวลาในการทำกิจกรรม หนึ่ง ชั่วโมง จุดที่ เก้า สวนมะพร้าวบุญชัย ผู้ประกอบการคือนางสีฟ้าบุญชัย โดยมีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อคน มีกิจกรรมเดินชมสวนมะพร้าว และเรียนรู้การเลือกมะพร้าว และวิธีการดื่มน้ำมะพร้าว ตลอดจนพายเรือเก็บผักพื้นถิ่น มีระยะเวลาในการทำกิจกรรมจำนวน หนึ่ง ชั่วโมง และจุดที่ สิบ กระถางน้อยคอยรัก ผู้ประกอบการคือนายธีรเดชเขียวงามดี มีค่าบริการโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน เป็นกิจกรรมเรียนรู้และสาธิตการปลูกกล้วยไม้กระถาง และการเดินชมสวนกล้วยไม้ มีระยะเวลาในการทำกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมง และทั้งหมดนี้คือแผนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ Decentralized Hand on Program Exhibition หรือ D-HOPE ในพื้นที่บ้านโรงปูน หมู่ที่ สอง ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร จัดทำโดย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร